สวัสดีจ้า ยายจันทร์ สีโกสุมมาแล้ว มาพร้อมกับงานลายใหม่ เอิ้นว่าลายหยดน้ำในหัวใจ มันสิเป็นคือหยดน้ำ เห็นบ่นี่ นี่ เป็นคือหยดน้ำอยู่ในหัวใจ เริ่มก็ผูกแบบนี้ล่ะ ผูกลายพื้นธรรมดาซะก่อน คือคลิปก่อนๆ ที่ยายเฮ็ดไว้นั่นล่ะ หม่องนี้ ผูกลายธรรมดา แล้วก็มาเริ่มหม่องนี้ ผูกหูผูกหยังก็ผูกใส่ให้มันเรียบร้อยไปเลย หู อันนี้สิเป็นหูไม้ หูไม้แบบห้อยศอก แบบหิ้วแบบห้อยศอก บ่แม่นแบบสะพาย นี่ เริ่มแรกเลยนี่ เริ่มแถวแรก นี่ อันนี้คือเริ่มแถวใหม่ พอเฮาปิดช่วงนี้แล้ว มันก็คือเฮาก็สิมัดไล่ลงมา แล้วก็มาเป็นเริ่มแถวใหม่ แถวใหม่ เห็นบ่ ยายมัดไปแล้วมันสิเหลืออยู่สามเส้น แล้วในชุดนี้มันสี่เส้น เฮาก็หยิบเส้นแรกมา มามัดนี่ มามัดเส้นแรกทางนี้ ของชุดที่มันเหลือสามเส้น มัดไปสองเส้น แล้วก็เว้นไว้เส้นหนึ่ง เว้นไว้เพื่อเฮาสิผูกกับเส้นทางนี้ นี่เห็นบ่ เส้นที่เหลือนี่ เฮาก็หยิบเส้นแรกของเส้นที่เฮาผูกทางนี้ไว้แล้ว ข้ามมาแล้วก็ข้ามขึ้นมาข้างเทิงนะ ไขว้ขึ้นมาข้างเทิง เส้นแรก เอาเส้นที่มันเหลือเนี่ย เอามามัด สิอยากล้มเฮ็ดหยังก็ว่า ยายบ่มีคนถือกล้องให้ ยายตั้งกล้อง เอาขาตั้ง ขามันก็สิเริ่มบ่ดีแล้ว พอมัดมาฮอดเส้นนี้ มันก็ทับอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ ก็มัดต่อไปเลย แล้วก็วางไว้ แล้วก็มาเริ่มใหม่อีก นี่มันเหลืออยู่สามเส้น เราก็หยิบเส้นแรกของชุดนี้โยงมา มัดกับเส้นแรกคือเก่า เมื่อกี้นี่ ข้างนี้ ที่เราสิเฮ็ดหยดน้ำข้างนี้น่ะ เราก็มัดมาจั่งซี้เลย อันนี้ก็มัดไปคือเก่า มัดตามโค้งไปคือเก่า แต่มันสิบ่คือกัน เห็นบ่นี่ มันสิบ่คือกัน ทางนี้ ทางนี้มามันสิปิด ทางนี้มันสิแทงเข้ามาข้างในเลย นี่ มันสิบ่คือกัน นี่ ทางนี้สิผ่าเข้าข้างใน ทางนี้ปิดไว้ มันก็แค่มาชนอยู่หม่องนี้ซื่อๆ สิเหลืออยู่สี่เส้นนี่ เอามาขัดแตะกันน่ะ ขัดกันคือจั่งเราขัดลายขัดแตะเห็นบ่ ขัดเป็นจั่งซี้ เครื่องหมายคูณจั่งซี้ แล้วเราก็โยงเส้นนี่ เส้นที่มันมัดมาเมื่อกี้นี่เหลือวางไว้ เราก็โยงมาทางนี้ เอาเส้นข้างในนี่มัด ลายนี่ยายก็ ใช้เวลาโดนในการสร้างก็ได้ <laughs> มันสิงงจังหวะนี้ล่ะนี่ จังหวะนี้ ช่วงนี้มันสิเฮ็ดบ่คือกันไง มันเลยสิงง มันก็พาดผิดพาดถูกอยู่หั้นแหล้ว พาดเชือกน่ะ คันพาดผิดลายมันก็เปลี่ยน พาดผิดไปมันก็เปลี่ยนไปอีกลายหนึ่ง บ่แม่นลายที่เราอยากได้นะ ตอนนี้มันสิเป็นหยดน้ำอยู่ เห็นบ่ เป็นรูปหยดน้ำ อันนี้คืออันนี้ นี่ ตรงนี้ บัดนี้คันเราสิโค้งเข้ามาหากันจั่งซี้ มันสิเข้ามาจั่งซี้ เราก็เอาเส้นริมนี่ เส้นนี้ พาดทับเส้นใน แล้วก็มัด มันก็สิเป็นหยดน้ำ คืออันนี้ คือที่ยายเฮ็ดไว้นี่ อันนี้ก็คือข้างนี้ ตัวนี้สิคนละชุดกัน สองอันนี้สิชุดเดียวกัน มันสิโยงมาหากันจั่งซี้ นี่มันก็สิเฮ็ดคือกัน มัดคือกัน แต่ว่าเราต้องสังเกตว่าหม่องนี้เราโยงจั่งใด อันนี้ยายสิเฮ็ดข้างนี้ให้เบิ่ง นี่ มันสิเฮ็ดบ่คือกันไง ตัวนี้กับตัวนี้นะ เวลาเราไขว้เชือกหม่องนี้มันสิไขว้บ่คือกัน ตัวนี้ยายสิจำได้ง่ายอยู่ แต่ตัวนี้ยายสิจำบ่ค่อยได้ปานใด <laughs> เดี๋ยวยายสิเฮ็ดตัวนี้ให้เบิ่ง ตัวนี้ฝั่งนี้ เฮ็ดหม่องนี้ มันสิคนละชุดกัน สองอันนี้มันสิชุดเดียวกัน อันนี้ก็สิชุดมาต่างหากทางนี้ แต่ว่าทางนี้มันทันได้มัดต่อลงมาไง มันบ่ทันได้มัดตรงนี้ลงมา มันเลยสิมาเฮ็ดตรงนี้บ่ได้ นี่มันต้องมัดทางนี้ลงมาก่อนอีก หม่องมาอยู่หม่องนี้ปมหนึ่งแล้ว มันถึงสิโยงมาหากันได้ แต่ทางนี้มันมัดมาแล้ว เดี๋ยวยายสิเฮ็ดให้เบิ่ง เฮ็ดเริ่มชุดนี้เลยเนี่ย มันสิมีอยู่ชุดหนึ่งตรงนี้ที่ยายทันได้เฮ็ด เริ่มชุดนี้เลย ข้างขวากับข้างซ้ายมันสิเฮ็ดบ่คือกัน ส่วนมากน่ะยายสิผิดข้างซ้ายตลอด เนี่ย ปกติแล้วข้างขวาน่ะ ข้างซ้ายน่ะ ตัวเนี่ย มันสิพาดทับมาจั่งซี้ เทิงสองด้านเลย เนี่ย ด้านนี้ก็พาดทับ ด้านนี้ก็พาดทับ แต่โตทางขวานี่ มันสิกลายเป็นว่าเส้นนี้ เส้นที่เรามัดมาลอดลงข้างล่าง แล้วเอามามัดเส้นข้างเทิง ปกติข้างซ้ายมา มันสิเอาเส้นข้างล่างมัดเลย แม่นบ่ล่ะ บัดนี้มาฮอดนี่ เราก็สิยกขึ้น มัด เพื่อให้มันผ่าเข้าไปข้างในนะ ยายสิหลงอยู่หม่องนี้ล่ะตลอดเลย เฮ็ดแก้ เฮ็ดแก้ คือสิหม่องนี้ล่ะ มันสิบ่คือกัน บ่นี่ บ่ หม่องนี้ก็คือกันนั่นล่ะ ยายมัดไปแล้ว ยายสิแก้ให้เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด นี่ คือสรุปว่าอันหยดน้ำทางขวานี่ เฮาสิใช้เส้นนี้ ปกติเฮามัดมาจั่งซี้แล้วแม่นบ่ล่ะนี่ เฮามัดมาจั่งซี้ มันก็สิมาจั่งซี้แม่นบ่ เนี่ย ข้างซ้ายนี่ ข้างซ้ายนี่คือ เอาหางนี่ทับ แต่ข้างขวานี่ เฮาสิเอาหางลงข้างล่าง แล้วก็เอามามัด มัดทางนี้ มันจั่งสิโค้งแบบนี้ได้คือกัน แล้วข้างนอกมันก็สิแทงเข้า ข้างในมันสิโค้งปิดไว้ มันสิบ่แทงเข้า มันสิบ่คือกัน ลายมันสิบ่คือกัน นี่ล่ะ มันยากหม่องนี้ล่ะ <laughs> ยายหลงหม่องนี้ล่ะ <laughs> ที่มันเสียเวลาอยู่เนี่ยหม่องนี้ล่ะ เนี่ย สี่เส้น เฮาก็ขัดกันคือเก่า เฮาสิโค้งนี่มาแม่นบ่ล่ะ เฮาก็เอาเส้นนอกนี่ทับเส้นใน เอาเส้นในมัด ก็สิเป็นหยดน้ำ เฮาก็มาเฮ็ดฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็คือกันนั่นแหละ ที่เหมือนแบบที่ยายบอกนั่นแหละ นี่ ถ้าฝั่งนี้หางมัน เฮาก็ทับมาเลย แต่ถ้าฝั่งนี้หางมัน เฮาสิยกเส้นนี้ลงข้างล่าง เอาเส้นนี้ขึ้นมัด เนี่ย ที่ยายเฮ็ดให้เบิ่งนี่ ตัวนี้ ที่ยายเฮ็ดให้เบิ่งนี่ ที่ยายเฮ็ดตัวนี้ให้เบิ่ง ตัวนี้ ที่ยายกำลังสิเฮ็ดอยู่นี่ เนี่ย ตัวนี้ เดี๋ยวยายแกะออกให้เบิ่งก็ได้ สิได้ฮู้ว่ามันมาจั่งใด เชือกก็มัดกันดีดี นี่ เห็นบ่ มันสิอยู่จั่งซี้ มันทันได้นั่นกัน มันบ่ได้มัดกัน เฮาสิตีโค้งแบบนี้ เห็นบ่ ข้างนี้เฮาสิตีโค้งแบบนี้ เฮาบ่ผ่าลงมาคือหม่องนี้ เฮาสิตีโค้ง ถ้าข้างซ้ายนี่ หางทางนี้ที่เฮามัดมานี่ เฮามัดมาเมื่อกี้นี่ ที่มันเหลืออยู่นี่ เฮาก็โยงทับเลย แต่คันข้างนี้ เฮาสิเอาเส้นนี้ขึ้น แต่คันข้างนี้ เฮาสิเอาเส้นนี้ขึ้น มัดเลย มันก็ปิดไว้ มันก็บ่แทงเข้าข้างใน พอเวลาเฮาสิมัด มันก็สิตีโค้งแบบนี้ ข้างนี้ก็คือกัน ข้างนี้ก็ยกพาดทับคือกัน มันก็สิเป็นลักษณะจั่งซี้เลย ก็คือสรุปว่าข้างนี้เฮาเอาเส้นนี้ทับ แต่ว่าข้างนี้เฮาเอาเส้นนี้ลง แล้วเอาเส้นนี้ทับ แล้วเอาเส้นนี้มัด <laughs> งง งงแม่นบ่ ยายก็งง ก็ยังว่างง ทีแรกงงไปงงมา เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เลยได้ นี่ก็คือชุดนี้ อันนี้ยายสิตีโค้งให้เบิ่ง ข้างนี้ก็คือเอาเส้นนอกทับ มันก็สิโค้งเข้ามาหากัน มันสิเข้า แต่ก่อนสิเข้านี่ มันสิต้องมีลายฉลุอยู่หม่องนี้ เห็นบ่นี่ ขัดแตะอยู่นี่ ฉลุขัดแตะอยู่หม่องนี้ นี่ นี่ เห็นบ่นี่ เนี่ย ตรงนี้ เดี๋ยวยายสิเฮ็ดให้เบิ่งตรงนี้ มันก็เริ่มเลย ขัดเลย ไขว้มา ตอนแรกเฮาขึ้นแม่นบ่ บัดนี้เฮาก็ลง ลงแล้วเฮาก็ขึ้น เฮาก็ลง นี่ บ่ มันก็สิมาเป็นแบบนี้ เส้นที่สองจากฝั่งนี้ สอด เมื่อกี้เฮาทับแม่นบ่ เฮาก็สอดลงข้างล่าง แล้วก็มาทับเส้นนี้ นี่ ผู้ใดขัด เฮ็ดลายขัดแตะเป็นก็สิเป็นนั่นล่ะ ก็สิเฮ็ดเป็นนั่นล่ะ นี่ มันก็สิมาทางนี้สามเส้น ทางนี้สามเส้น นึกออกบ่นี่ สามเส้นนี่ เห็นบ่นี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม นี่มันก็สิขัดกันมาจั่งซี้สามเส้น ทางนี้เฮาก็โยงไว้ก่อน โยงแยกไว้ มันสิได้บ่หยิบผิดเส้น มันก็เหลืออยู่ทางนี้สามเส้น อันนี้เส้นสุดท้าย เส้นที่สี่ที่เฮาโยงมาจากนี้ เฮาก็ทับมา เอาเส้นแรกมัด ดึงให้มันแบบว่าตึงๆ พอดีนะ บ่ถึงกับแบบว่าย่นยู่ยี่นะ นี่ บ่ถึงกับว่าย่นเข้าไปจนแบบนั้น ให้มันแบบว่ากะว่าได้พอดีพอดีนะ คันเส้นในมันหลวม เฮาก็ดึงให้มันทอกัน สามเส้น มัดทีละข้าง เห็นบ่ มันก็สิ เฮาก็กะว่า เออ มันเป็นรูปหัวใจนะ ดึงโยงให้มันได้เป็นทรงรูปหัวใจ นี่ ข้างนี้แล้วแล้วก็เอาข้างนี้ลงมา ข้างนี้ลงมา มามัดเฮ็ดคือกัน เนาะ กล้องก็ได้ ก็จะแม่นอยากล้ม เอนหน้าเอนหลัง เห็นบ่ ได้แล้ว หยดน้ำในหัวใจ แล้วบัดนี้ บัดเวลาเฮาปิดน่ะ เฮาสิต้องเอาเส้นซ้ายทับเส้นขวาตลอด เวลาเฮาปิดเส้นซ้ายนี่ นี่คือเส้นซ้าย นี่คือเส้นขวา เห็นบ่นี่ เฮามัดลงมา มันสิมาอยู่จั่งซี้ ไขว้กันมา เอาเส้นซ้ายทับมา แล้วเอาเส้นขวามัดตลอด แล้วก็แต่งจักหน่อย คันมันเบี้ยว คันมันบ่งามก็ได้ เห็นบ่นี่ นี่ ได้แล้ว หัวใจ นี่อีกชุดหนึ่ง ได้เฮ็ดชุดนี้ให้เบิ่งอีกชุดหนึ่ง แล้วก็สิเฮ็ดหม่องนี้ ช่วงนี้ ลงมาให้เบิ่ง มา ก็จะเป็นหัวใจ เป็นรูปหัวใจ ยายจะเฮ็ดตรงนี้ให้เบิ่ง นี่ ระหว่างนี่ ระหว่างหัวใจนี่ สองเส้นนี่มันว่า ไขว้มา ไขว้มาหาสามเส้นนี่ ให้มันได้สี่เส้น มัดเลย นี่คือเส้นนี้โยงมาหานี่สามเส้น รวมกันให้มันได้สี่เส้น มัดแล้วนี่มันก็สิเป็นจั่งซี้อยู่นี่ เห็นบ่นี่ สี่เส้น เราก็แยกมานี่สอง แยกมานี่สอง เอาที่เหลือสองนี่มามัดกันอีก ก็มัดสลับไป ลายตาบักฮอดนั่นแหละ สลับสับวาง มัดสับวางไปเรื่อยๆ นี่ สองเส้นนี่ก็มาหาสองเส้นนี้ มันก็สิได้จังหวะของมันพอดีแถวนี่ มันสิมาสุดปลายหัวใจนี่พอดี เห็นไหม มันก็สิมาสุดอยู่หม่องนี้พอดี ก็สิเริ่มอันใหม่ เริ่มหัวใจอันใหม่แบบนี้ล่ะ เฮาก็เฮ็ดแบบนี้ จับเส้นแรกของชุดนี้มามัดเส้นแรก ไอ้เส้นสุดท้ายของชุดนี้มามัดเส้นแรกทางนี้ มัดไปสองอัน ก็เว้นไว้อันหนึ่ง ถิ่มไว้ ถ้าเอาไปมัดกับฝั่งทางนี้ นี่ ก็เริ่มเฮ็ดวงกลมหยดน้ำใหม่ เฮ็ดไปใหม่ เฮ็ดไปเรื่อยๆ จั่งซี้ล่ะ นี่ล่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อ คลิปหน้าเดี๋ยวก็จั่งพ้อลาย เดี๋ยวให้ยายว่างๆ ยายสิเฮ็ดลายนี้ อันนี้ก็หัวแต่สร้างแล้ว สร้างหัวแต่แล้ว ลายใบโพธิ์ ว่างก่อน เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งคลิปลายนี้ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า เบิ่งแล้วก็ซอยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า